สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันใหม่นะคะ ก็คือเอาดอกไม้สวยๆ ที่หน้าบ้านฝากเพื่อนๆ ค่ะ ทุกท่าน จะมีหลายพันธุ์นะคะ เป็นคนฮักดอกไม้นี่ค่ะ งามงามพี่น้อง แล้วก็มีกันเยอะด้วยนะคะ ผู้ใดอยากได้พันธุ์มาเอาเด้อพี่น้อง อยู่นี่บ่แพงเลยนะคะ พร้อมที่จะแบ่งปัน แล้วก็มีพืชผักสวนครัวค่ะ นี่เฮ็ดไว้ บอนสีแต่กี้ฮิตนิดพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ยังเยอะ ยังหลายสายพันธุ์อยู่ นี่ค่ะ หน้าบ้านสวยๆ นะคะ ผู้การอุ่นนะคะ ก็ทั้งเฮ็ดงานทั้งตอนเช้าๆ นะคะ ก็คือพาพี่น้องเบิ่งหน้าบ้านแป๊บนึงว่าซั่นค่ะ คือมีดอกไม้ มีผัก มีที่ว่ากำลังจะลงอีกก็มีค่ะ กำลังสิโละออกลงใหม่นะคะ ต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรตอนเช้า ก็คือความสุขนะคะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ นี่ ช่วงหน้าฝนนะคะ เพิ่นก็จะลงแบบนี้ละ ชวนชม แต่ว่าจักหน่อยนี่ค่ะ หน้าหนาวจะสวยมากนะคะพี่น้อง นี่สวยงาม หน้าบ้านสวยๆ มีอยู่ค่ะพี่น้อง มีพอได้เบิ่ง บางเทื่อลงให้หมู่เบิ่งเจ้าของ <laughs> แต่จักสิมักคือกันบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือบางเทื่อกลับจากงาน นี่ไต่แมงไม้ ไต่แมงดาหน้าบ้าน มีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ป่าชุมชนที่เขาไปเก็บเห็ดอยู่หน้าบ้านเองนี่ค่ะ 300 กว่าไร่ เป็นป่าชุมชน เป็นป่าสงวน เป็นที่ของวัดนะคะ นี่ หน้าบ้านจะมีนะคะ มีหลายพันธุ์เลยพี่น้องเด้อ อยากได้แบ่งปัน พร้อมที่จะแบ่งปันให้พี่น้องค่ะ สวยงาม เบิ่งแล้วชื่นใจ ใส่บาตรแล้ว ตักบาตรใส่บาตรแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ออกลูกหลายค่ะ ออกลูกหลายแล้วก็บานโดน บานนานนี่แหละนะคะ บานนานเป็น 2 เดือนแล้ว 2 เดือน 3 เดือน มีปลา นี่ก็ซอยเฮาเบิ่งได้เลยค่ะนี่ มีปลา ให้อาหารปลา บ่ต้องไปให้ไกล ให้หน้าบ้านนี่นะคะ เยอะมาก ใครอยากได้มาเอาพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ปลาทองเด้อนี่ ปลาเงินปลาทอง เดี๋ยวเอาอาหารมาให้พุ่นค่ะ สองกระถางใหญ่ๆ บานสวยด้วย เนี่ย เป็นชั้นๆ นะคะ สวย มีหมาก มีผล มีดอก แต่สลับกันออก กระถางนี้จะเป็นสีขาวนะ สีขาว ตัวนี้ถังนี้เป็น บอกนี้เอิ้นปักปูนนี่แหละค่ะ หน้าบ้าน บ่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำดู๋นะคะ บ่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำบ่อย ผู้ใดมักธรรมชาติ มักดอกไม้ก็คือสิถูกใจ ผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยนะคะ มีหมดนะคะ ใผอยากได้พันธุ์มาเอาเลยนี่ ทั้งหน้าบ้านก็มี บางหันข้างบ้านก็มีนี่ ลูกแน่นๆ เลยค่ะนี่ ดอกเข้าพรรษา ช่วงเข้าพรรษานี่จะพอได้บูชาอยู่เด้อค่ะ สวย ดอกมันสวยค่ะ เนี่ย เต็ม สีเหลือง อ๋อ มีหนอนมากิน นี่ค่ะ นี่จักหน่อยเพิ่นจั่งสิบานให้เบิ่ง นี่ สีม่วง สีชมพู สวยๆ ค่ะ เอามาเบิ่งพี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ปลาเงินปลาทองเฮงๆ ปังๆ ไปพร้อมๆ กันนะครับ